ในช่วงออกกำลังเป็นยาวันนี้ค่ะ ตั๊กจะชวนพี่ๆวัยเก๋าและคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ มาฝึกชี่กง ช่วยชะลอวัยแล้วก็ป้องกันกระดูกพรุนได้นะคะ มาเรียนรู้พร้อมกันกับอาจารย์สุรศักดิ์องค์อาจถาวรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะวันนี้ชวนมาฝึกชี่กงสำหรับวัยเก๋าเลย การฝึกชี่กงเนี่ยเหมาะไหมคะ
เหมาะมากครับเพราะว่ากระดูกเนี่ยนะครับถ้ามันพรุนมันเปราะเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแก่ลงอย่างรวดเร็วงั้นถ้าทำให้กระดูกแข็งแรงไม่พรุนได้เราก็จะไม่ค่อยแก่แล้วชะลอวัยกลับกันนะครับถ้าชะลอวัยได้กระดูกก็จะไม่พรุน
ก่อนที่เราจะไปฝึกท่าบำบัดบำรุงกระดูกวันนี้นะคะ มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
จุดสำคัญก็คือว่าเวลาที่บริหารเนี่ยนะครับข้อแรกนะครับ บริหารท่ามกลางแสงแดดจะดีมากโดยเฉพาะแดดตามเช้า ยามเช้าเพราะว่าในแสงแดดเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหนังเราสร้างวิตามินดีได้ขึ้นมาอันนี้คือเงื่อนไขหนึ่ง เงื่อนไขที่สองเนี่ยนะครับจะฝึกพลังชีวิตในกระตุ้นระบบของไตใช้คำว่าระบบนะครับไตไม่ใช่อวัยวะที่แค่เก็บสะสมปัสสาวะหรือว่ากรองอย่างเดียวแต่ว่าในแพทย์แผนจีนแล้วก็ระบบของชี่กงเนี่ยไตคือศูนย์รวมของพลังชีวิตแล้วก็เป็นหัวหน้าของระบบอวัยวะทั้งหมดอยู่ถ้างั้นถ้าเรารู้จักฝึกพลังชีวิตที่ระบบไตก็จะทำให้กระดูกแข็งแรงอันนี้ก็จะตรงกับแพทย์แผนปัจจุบันที่ว่าต้องมีฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตมา
ครบเลยแบบใช้ธรรมชาติบำบัด
ใช่ครับ
นะคะอ่ะวันนี้มาเริ่มฝึกกันเลย เริ่มจากท่าไหนก่อนคะ
ครับ ท่าแรกเนี่ยนะครับเรียกว่า เป็นท่าเต่าสะสมพลังนะครับ กางขาออกนะครับสองเท้าขนานกันนะครับยืนแบบผ่อนคลาย เช่นเดียวกันขม่อมเชื่อมฟ้าทำให้กระดูกสันหลังตรงเพื่อทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยคืนสู่ภาวะสมดุลคิดว่าที่ขม่อมมีเส้นลวดเล็กๆดึงขึ้นทำให้กระดูกสันหลังตึงขึ้นมาแต่ผ่อนคลายไม่เกร็ง นะครับมือเหมือนกับอุ้มลูกแตงโมใหญ่ๆอยู่
เอาใหญ่แค่ไหนคะอาจารย์
ครับ ประมาณลูกบอลชายหาดกันแล้วกันนะครับแตงโมที่ใหญ่มากนะครับประคองอุ้มอยู่หายใจออกดันเข้ามา หายใจเข้าขยายออก หายใจออกดันเข้ามาท้องแฟบเข้ามาถูกดึงเข้ามา หายใจเข้าขยายช่องท้องออก ขยายจุดตันเถียนออก หายใจเข้าหดกลับเข้าแฟบลง ทีนี้สังเกตช่วงระหว่างมือเราว่ามีความรู้สึกของพลังไหมหายใจเข้าขยายออกผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้ายิ้มยิ้ม มือผ่อนคลายไม่เกร็งหายใจ ออกดันเข้าท้องแฟบลง หายใจเข้าขยายท้องออก ความเคลื่อนไหวนุ่มนวลให้ใจออก ท้องแฟบ ท่านี้จะเป็นท่าที่เปิดศูนย์พลังชีวิตแล้วก็ทำให้พลังชีวิตเนี่ยสะสมอยู่ในแหล่งคลังของพลังชีวิตที่เรียกว่าตันเถียนหรือระบบของไตโอเคผ่อนคลายครับ
มีอีกท่าหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์เป็นท่าไหนคะ
ใช่ครับ ทีนี้ท่าที่สองนี่จะกระตุ้นกระดูกโดยตรงกระดูกเนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งที่จะทำให้แข็งแรงแล้วก็สร้างกระดูกได้คือทุกวันของเราเนี่ยกระดูกจะถูกทำลายไปส่วนหนึ่งแล้วก็ถูกสร้างใหม่ เงื่อนไขของการสร้างกระดูกเนี่ยต้องให้แรงสั่นสะเทือนแรงกระแทกที่กระดูกบ้างกระดูกถึงจะทำงานได้ดีสองเท้าชิดกันถ้าใครที่ไม่แข็งแรงนะครับชิดกันแล้วก็ยืนไม่มั่นคงก็กางขาออกเล็กน้อยได้ใครที่แข็งแรงเพียงพอก็สองเท้าชิดกัน สองมือนิ้วก้อยชนนิ้วก้อยนิ้วโป้งชนนิ้วโป้ง กดลงล่างแน่นแล้วก็แนบเข้าลำตัวแน่นๆกัดฟันแน่นลิ้นแตะเพดานตลอดเวลากัดฟันแน่นกับลิ้นแตะเพดานไว้ หนึ่งยกส้นเท้าขึ้น สองวางลงกระแทกเล็กน้อยเบาๆอย่าแรงเกินไปนะ ถ้าแรงเกินไปจะสะเทือนไปที่กระดูกสันหลัง สองยกส้นเท้าขึ้น กระแทกเบาๆไม่ต้องแรงมากนะ สามสี่ ห้า หนึ่งขึ้น ค้างไว้แล้วค่อยวางลง สองขึ้นค้างไว้เล็กน้อย กระแทกเบาๆสามสี่ ห้า กัดฟันแน่นนะครับลิ้นแตะเพดานหนึ่งขึ้น กระแทกเบาๆสองค้างไว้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  กระแทกเบาๆสามสี่ ห้า หนึ่ง ลง สอง ลง สามสี่ ห้า แยกเท้าออก หายใจเข้า แล้วระบายออก เอามือวางไว้ที่ จุดตันเถียนมือขวาก่อนสำหรับผู้หญิง แล้วก็มือซ้ายวางอยู่ข้างบนสงบจิตหนึ่งนาที ผ่อนคลายแค่เฝ้ามองที่ใต้ฝ่ามือ
เป็นอีกหนึ่งท่าสบายๆไม่ได้ยากมากนะคะแต่ว่ามีแรงกระแทกนิดหน่อย
ครับแรงกระแทกเป็นตัวที่สำคัญนะครับถ้าอยากให้กระดูกแข็งแรงเนี่ยต้องสร้างแรงสั่นสะเทือนที่กระดูกบ้างเพียงแต่ว่าถ้ากระแทกแรงไปเนี่ยมันจะเข้าที่กระดูกสันหลังและทำให้กระดูกสันหลังสะเทือนได้เพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดี
อันนี้ถ้า ค่ะแล้วถ้าใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือว่ากระดูกพรุนอยู่แล้วสามารถฝึกได้ไหมคะ
ครับฝึกได้แต่ต้องระมัดระวังนะครับ คนที่มีอาการบาดเจ็บพวกกระดูกสันหลังหรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจริงๆแล้วต้องอยู่ในความควบคุมของอาจารย์ที่ดูเป็น นะครับซึ่งพอทำไปแล้วจะบำบัดพวกนี้แต่ถ้าฝึกด้วยตัวเองโดยที่ไม่อาจารย์ดูแลแล้วก็ตั้งใจแล้วทำแรงเกินไปเนี่ยจะบาดเจ็บเยอะขึ้นอีกต้องระวังมากครับ
ค่ะเป็นสองท่าชี่กงที่นำมาฝากกันนะคะมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของการบำบัดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันด้วยวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากอาจารย์สุรศักดิ์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ